อ่านมาแล้ว
มันบ่สูงเด้
รถแห่น้อยข่อยมาแล้ว
บ่สูงบ่สูง ผมไปจอดในบ้านผมบ่ได้จอดร้อยนี่
แม่นว่าอาจารย์
แม่น
เออ
รถท่าท่าตัวนี้
รถน้อยยังมารถแห่น้อยลอย
น้อยอีหลี
รถแห่น้อยลอยเซิง
เอามาแล้วพี่น้อง
มาแล้วมาแล้ว
โครงการ หน่วยบริการความสุขเคลื่อนที่มโหรีรถแห่
<laughs> เขามาหาหลวงพ่ออยู่วัดป่าพี่ได้พี่น้องนะครับ ให้อาจารย์เอกับอาจารย์สบายใจพามานะครับมาหาหลวงปู่ นะครับ
มาอาศัยบารมีหลวงพ่อ
นี่สุปัตตากับมาถ่ายคลิปน้ำพ่อใหญ่โจกับมาน้ำ นี่ครับ
อันนี้อันนี้ขึ้นนักร้องสาวประจำรถแห่เฮาครับลอยเซิง
จอดนั้นก็ได้ จอดนั้นละ
มาเบิ่งหมองหมอง
มามามาให้เพิ่นจอดพุ่นละ
อย่ามาพี่ครับอาจารย์อย่ามาพี่
บ่บ่มันขี้ตม
โอ้ยพี่ต้ม
เออเพิ่นจอดพุ่นละไปหาเพิ่นเลย
ขึ้นบ่ได้บ่
เออสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
โอ้ นี่ล่ะทีมงานเฮาบาดนี่
คือโก้สะบัด
รับงานได้ไปเด้อเจ้าเด้อบาดนี่เด้อเนี่ยทีมงานคอยอ่ะ
นี่นะครับผม
พอดีเลยเราขับรถให้
เอาเปิดรับเจ้าภาพนับตั้งวินาทีนี้เป็นต้นไปครับผมพี่น้อง
เปิดรับเจ้าภาพเป็นโอ้สูงอยู่ได้ไอ้ สูงจนเทินได้ไอ้เอ้ย
จอดจอดเลนหรือว่าสิแห่เข้าไปในหมู่บ้าน
เปิดคางได้บ่ไอ้ โอ้เปิดคางให้เบิ่งนะ
ใส่ฮ้อนเหมือนตัวนี้
เปิดคางให้เบิ่งนะไอ้นี่นี่ครับโซเฟอร์เฮามีงานมีการก็สิให้เพิ่นนี่แหละครับไปให้ สำหรับมือคีย์บอร์ดก็น่าจะเป็นอาจารย์แม็กกี้ฟรีสไตล์
อ๋อนี่หมองขึ้นตัวนี้มันมีหมองนั่งอยู่
มีเอา
โอเค
บ่มีอย่างในรถแห่เนาะ สุภัตตากัน มือคีย์บอร์ดก็น่าจะเป็นอาจารย์แม็กกี้ฟรีสไตล์เพราะว่าเก๋สุภัตตาติดต่อแล้ว
จอดลินก็ได้
อันนี้คือนางเอก นักร้องสาวประจำทีมงานเก๋สุภัตตา
สวัสดีครับ
นะครับแน่
ตัวรักขึ้นมาเนาะ
นะครับเดี๋ยวเบิ้งรถก่อนจะไปหาหลวงพ่อ
อาจารย์แม็กกี้เขาอาจารย์ร้อยเนาะ
ครับ
อาจารย์แม็กกี้
แมนครับมือคีย์บอร์ดคืออาจารย์แม็กกี้ฟรีสไตล์ มือคีย์บอร์ดสายนิ่ง
บัตรที่นี่ ทางด้านอัน
นักร้องสาวกาเก๋สุภัตตา
สุภตาเป็นนักร้องฟ้ายิ่งเป็นตัวรัก
นำทีม ครับนักร้องนักร้องไฟไส้กันจักว่ากัน
นักร้องไฟไฟจังว่ากันแต่ว่าเสียเฮาสิบรรจุผู้ใดเขาแต่ว่าพี่น้องสามารถเลือกได้
มันหลายโพด โอ้ครับ อ๋อในเปิดคาง
ทางด้านของอโจกับอร้อยนี่ก็จะเป็นผู้คุ้มเซิงเป็นผู้คุ้มเซิง
แต่ว่ามองขึ้นขึ้นขึ้นทางไหนนักร้องขึ้น
คุ้มเชิงคุ้มเชิง
ดีดี
โอ้นักร้องขึ้นทั้งพี่ทั้งพี่
เอาเปิดออกพ่อเปิดออกโชว์
เออมันมีบันไดให้อยู่เดี๋ยว
ออกโชว์เปิดออก
เออนี่เด้โอ้ยมันมีกวนอยู่ทั้งพี่ นี่ไง พี่ไอ้ขึ้นทั้งพี่
รถแห่น้อยลอยเซิงครับ
<laughs> ร้อยเสื่องร้อยเสื่อง
โดยโดยการเออลอยเซิง
เสื่องเสื่อง
รถแห่น้อยลอยเซิงโดยการนะครับบริหารจัดการร่วมกันระหว่าง
จานดี
จานนี้
จานร้อย
จานโจแล้วก็จานร้อย
เออ
นะครับร่วมกันสามจาน
สามจานคือว่าผู้ใดโทรหาไผก็ได้รับงานได้น้ำกันเบิดสามเลย
บ่แม่นบ่แม่นใต้สะพอนรถแห่เนี่ย
ครับ
อยากได้รถมือสองรถบ้าน
มาเลย
มาเลย
มาอาจารย์เอเลยอยู่บ้านต้นบ้านดงกลางอำเภอพะยืนจังหวัดขอนแก่น
บ้านต้น ครับอำเภอพะยืน
ขอนแก่น
ขอนแก่นเฮาเดี๋ยวเฮาสิลงเบอร์โทรไว้เด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม นี่ครับรถแห่น้อยนะครับพี่น้อง เอาขึ้นมาดูนักร้องอ่ะผู้เจ้าเสด็จขึ้นอยู่ทั้งหัน
อันสุวัตตาขึ้นยืนด้วย
มีพัดลมให้ด้วยมีปลั๊กไฟที่ให้เรียบร้อย
โอ้มีพัดลมมีปลั๊กให้พร้อมได้เนาะ
มีมอนิเตอร์ให้ด้วย
มีมอนิเตอร์ให้ด้วย
แต่ว่าเป็น
เอาแค่เครื่องเอาแค่เอาแค่
ในในรูปแบบการเรียนนี่
อืม
เอาแค่หัวใจมาพอ
คือเป็นเรียนอิเล็กโทรน
อิเล็กโทรนไออิเล็กโทรนซิ่ง
เพราะว่าดนตรีสดบ่ได้
ครับอิเล็กโทรนซิ่งอันนี้หลวง
อ่าโดยบรรเลงโดยอาจารย์แม็กกี้
ในหลวงปู่มาแล้ว
อ่าหลวงปู่มาแล้วหลวงปู่
<laughs> ว่าสิไปหาอยู่แล้วผัดมาบัดนี่
หลวงปู่มาแล้วพี่น้อง
สาธุ
กราบนมัสการครับผมปู่ครับ
ปู่มาแล้วว่าสิไปหาอยู่เบิงรถซะก่อนสันนี่ พอดีเพิ่นมาพอดี
พ่อมันก็มาให้เป็นสมบัติของหลวงพ่อนั่นแหละ
ครับผม อืม คือจังสี่บาทนี่ ลูกหลานทีมงาน ว่ากันรับงานแล้วสิขออนุญาตได้บัตรนี่สิรับงานได้บัตรนี่รับงานให้ได้บัตรนี่
รับโลด
ครับผม
มันบ่มีรายได้มันจอดอยู่ซื่อๆ
นั่นแหละครับสิรับงานให้กับเอนี่ละ
เออ
ประสานไปกับเอนี่ละ
ไอ้เอไอ้เอเป็นผู้
แต่ว่าไอ้เราจะเป็นคนดูแลรถให้เนาะ
เอาไปจอดไว้บ้านไอ้เอโลด
มันบ่มีหมองจอด
เอาเปียกต้องจอดกว้างกระดอก
ไปเรียนแล้วครับเดี๋ยวไปหาหมองจอดสามสี่มันบ่มีหมองจอดหลังคาสูงครับ
ไม่มีหมองจอดจังว่าไปจอดเฮือนไอ้เล่านั่น
หลังคาสูงครับ
บ่จอดนี่ละเราจอดนี่ละ
ครับ
บัดยามมีงานก็จังเอาออกไปแล้วงานก็จังกลับมาจอดคือเก่านะปู
ผมว่าเข้าสารแล้วก็ผมหาพอแล้วครับว่า
ครับ
ยังเสียงมันออกทางเดียว
อืม
บ่หูจักอันนั้น
ผมเปลี่ยนสายสายยางแล้วครับ
ครับผม
เรื่องของสร้างมันไม่เรื่องของข่อย
นี่นักร้องสาวเก๋สุภัตตานี่ล่ะสิมาขึ้นรถแห่คันนี่ล่ะเนี่ย
โอ้
ครับ
ครับแล้วก็พ่อใหญ่โจซักนี่ผู้รับงานประสานงานพ่อใหญ่โจซักหนูพานพิเศษศิลป์
เอาไป
อ๋อ
ครับเออ
เอาไปเห็นได้ที่จิตนุภาพมันก็จะหาเราอยู่
ครับผม
ครับ
มักรีบผมผ่านทศวรรษที่เงียบ
<laughs>
อันมันเป็นน้ำมัน เงินทุน
เกี่ยวกับผู้ทุน
มันเป็นน้ำทุนเดี๋ยวปูสุเบิร์ครับ
อันนี้เอาไว้รับงานย่อมย่อมบาทนี้หลวงปู่เพิ่นว่าเอาไปเฮ็ดให้แน่
ครับ
นะครับบาทนี้ก็สิเฮ็ดสติกเกอร์ติด
อ่าร้อยเซิง
เออ ร้อยเสื่องเสื่องเสื่องฟ้อนเสื่องได้ไหม
คือก้อนเซิง
เออฟ้อนเสื่องเฮานี่ไหม
เอาแต่ เอาแต่เสีย
ครับ
ครับ
ว่าถ้าเหตุไหนพ่อได้เสียค่าไฟวัดนะ
ปู
สาธุหลวงปู่
ครับ
อยู่วัดก็มีค่าไฟ
ให้ได้งานหลายๆ บัดนี้ในมือคีย์บอร์ดกับอาจารย์แม็กกี้ติดต่อเพิ่นไว้แล้วอาจารย์แม็กกี้
ครับ
ครับ
คือตอนนี้ทีมครบแล้ว
ครับผม
เครื่องน่ะเครื่อง
ครบแล้วพร้อมรับงานแล้ว
เครื่องน่ะหลวงพ่อก็ลงลงยางดีบ่แม่นลงยางบ่ดีเลย
เหลือแต่เจ้าภาพ
นั่นเครื่องลง
ครับ
ร้านนั่นร้านบอยอ่ะ
อย่างดี ครับ
ครับ
ร้านบอยนี่ลูกศิษย์หลวงพ่อมันมาเห็นอยู่หันบักเกีย
ครับผม
เจ้าบักเกียวะ
บอยลำโพงติ
บ้านลำโพง
ขอนแก่นบอก
แอน
อืม
กับ
เพิ่นเอาไปเฮ็ดอยู่หั่น
หูจักกันกับผมนี่แหละ
บักเกียน่ะมันเป็นอยู่
<laughs>
ครับ
ตั้งแต่กี่มันเป็น
ก็สุดยอดแล้วระบบเสียงบอยลำโพง
มันเป็นสร้าง
ครับ
มันเป็นสร้างอยู่
ในขอนแก่นก็เป็นหนึ่งคือกันดิ
อ่ามันเป็น
ครับ
ครับ
สร้างอยู่ร้านเป็นสร้าง
เอาหลวงปู่เพิ่นก็อนุญาตให้เฮ็ดแล้วบาดพี่น้องขาดแต่เจ้าภาพซะได้บัดนี่
มันเป็นยัง โอ้ย ขาดเจ้าภาพตอนนี้คือเจ้าภาพครับติดต่อเขามาได้เลย
เออ งานหลักพัน
เดี๋ยวเขาที่ฝากเบอร์โทรไว้ใต้
อันนี้สินะ
ครับ
ลิงก์
ไอ้เอ๋เนี่ยเป็นผู้จัดการ
ครับเอนี่เป็นผู้ผู้จัดการ
เป็นผู้จัดการพวกนี้นะเป็น
ผู้จัดการใหญ่
ครับ
ผู้ดูแลรวม
ครับผม
นี่ผู้
ผู้นั้นคือผู้ดูแลรถดูแลทีมงานหมู่ผมสิเป็นคนรับงานบัดนี้
ไปรับงานไปแสดง
เออหมู่ผมสิเป็นฝ่ายรับงานประสานงาน
ไปนักแสดงไปรับงาน
คันมีหยังก็สิโทรหาเอ
แล้ววันนี้พวกเจ้าคิดว่ารถคันนี้ มันสิพอรับงานได้บ่
ก็ได้แล้วนะปู
เปิดเปิดได้บ่หลวงปู่
ไปรับงานแห่หลวงปู่
เปิดบ่ได้มันจะเป็นรถ
แม่นครับ
บ่แม่นเปิดฟังนี่แหม่เปิด
เปิดเดี๋ยวนี้นะ
เปิดฟัง
ร้อง
โอ้เพิ่นอยากฟังเสียง
เอาก็เปิดได้แล้วเนาะ
เออเอาต้องเลื่อน
อยากฟังเสียงเอาลองมาดูเอาสั่นเอามา
ฟังเสียงแล้วเนาะอยากฟังเครื่องเสียงแหม
ต้องเลื่อนออกจากสังกะสี
เอาปู่เพิ่นว่าให้เปิดฟังเสียงว่าสั่นโอ้สุภัตตาอยากฟังเสียงลองจักก่อนติล่ะ
อยากอยากฟัง
เลื่อน
คาราโอเกะสักก่อน
แม่นเลื่อนออกจากสังกะสีไปแจ้งๆ
ว่ามันจะ เครื่องสมีมันสิดังแห้งซำใด
คาราโอเกะจักเพลงมาจัดมาสั่น
อันนี้คือ
อืม
เจ้าภาพเพิ่นก็ถ่ายอยาก
พอดีละให้หลวงปู่ฟังเสียงนำ
เนี่ย
เออให้หลวงปู่ฟังเสียงนำ
เสียงนักร้องฟังเสียงนักร้อง
บอกไปก็สิไปด่าล้านมัน
<laughs> เอานะครับพี่น้องเดี๋ยวตาฟังเสียงครับอ่าได้สุภัตตาจัดจักหนึ่งก่อนลำ
ไม่บัด
ครับพี่น้องครับระหว่างที่รอเพิ่นมาเปิดเสียงพี่น้องพามาเบิงนะครับ อ่ามิกเซอร์พามาเบิงเครื่องปรุงนะครับนี่ นะครับเครื่องปั่นไฟตู้ลำโพงนะครับนะหลวงปู่เพิ่นอนุญาตแล้วก็จัดตัวเฮาบัดนี่
หลวงปู่หลวงปู่อนุญาตแล้วได้ได้รับพรจากหลวงปู่แล้วครับผมพี่น้องตอนนี้คือพร้อมรับงานแล้ว
ครับ ครับ จ้า ครับ
ว่าบ่เสียโทรมามือแรงไปมืออื่นเลยครับเจ้าภาพ
เออว่าบ่เสีย
ว่าบ่เสียรอบ
นี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนี่
พิสูจน์เลยครับตอนนี้ครับขันว่าบ่เสียโทรมาเลยเฮาสิไปทันที
ครับ ครับ จะเบิ่งตู้เบียดด้วย
ไว้มาทานนี่วะเนาะ
อ๋อโต
ลงทุนแสน
เออระบบเสียงบอ
เนี่ยครับ
สองแสน
ยลำโพงเนาะ
แมนเพิ่นว่าลงทุนเครื่องเสียงนี่สองแสนกว่า
มอแมนธรรมดา พุ่นแล้วครับผม
หลวงปู่แล้วว่าได้นี่
มานี่ความสุขหลักพันพี่น้อง
ครับ
หลักพันนะครับจอดเลนก็ได้
จอดเลนก็ได้
หรือว่าสิแห่อ้อมบ้านก็ได้เพราะต้องย่านของสายไฟ
ได้ ครับมันบ่สูงปานนั้น
พอดีพอดีครับ
อืม
มีหอดไฟเทค
นี่
ราคาหลักพันพี่น้องตัวมาถามกันโลดอืม
จอดเลนก็ได้เฮารับแห่กลางเว้นกลางคืนสมโพธิให้อีกต่อได้สองต่อ
ครับ ได้ เป็นสองขาบเลย
สองขาบสองขาบกลางคืนงั้นอีกเป็นรูปแบบหมอลำหรือสิเป็นรูปแบบวาไรตี้
อ่า ครับ แม่นได้แม่น
แล้วแต่เจ้าภาพระบุมา
ครับ เมื่อคีย์บอร์ดก็อาจารย์แม็กกี้
อาจารย์แม่กี้ประจำการ
สีหน้านวลข่อยเออนักร้องสาวกับเกสุภัตตานักร้องชายก็มีเออบ่อึด
ครับผม อ่า นักร้องไส้ก็มีครับอันร้อยกับโจนี่เอาไว้ที่หลัง
อืม เอาไปที่หลังตัวนี้
อันซุ่มนี่ซุ่มซุ่มมักเมาซุ่มเนี่ย
ซุ่มนี่ซุ่มซุ่มนี่
โจก็จบ
ซุ่มนี่เป็นโคศกซะอืม
เอ่อซุ่มที่เป็นเป็นผู้สกแผนกเคีย
อ่า
แผนกเปิดงาน
อันนี้ขันมีงานก็ไปน้ำกันเด้ออาจารย์หนึ่งเจ้าอืมต้องไปน้ำกันได้สบายใจ
แผนกเปิดงานกับทีมงาน
อันนี้ปกติยังกับกีตาร์มานี่
ปกติเพิ่นสิตี percussion
ปีกระชั่งเอาเอาเพื่อกระชั่งไปตีเสริมก็ได้ไปตีเสริมก็ได้
เออ percussion <laughs> เอาเดี๋ยวถามฟังเสียงพี่น้องเอาคลิปนี้เอาซ้ำนี่ก่อนเด้อ
เดี๋ยวถามเดี๋ยวให้
เดี๋ยวถามฟังเสียงคลิปหน้าครับพี่น้องครับคลิปนี้เอาซ้ำนี่ก่อนพี่น้องฮอดวัดแล้วฮอดหลวงพ่อแล้วนะครับเดี๋ยวรอฟังเสียงคลิปหน้าครับพี่น้องติดตามอีกหนึ่งคลิปเด้อคลิปนี้เอาซ้ำนี่ก่อนครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปพี่น้อง